กาลครั้งหนึ่งข้าเลี้ยงดูบุตรีแสนดีสองคน แต่ต่อมาก็จำต้องพลัดพรากไปจากกันและกัน เจ้าทั้งสองช่างไม่คล้ายไม่มีความเหมือนกันสักอย่าง ตัวข้านั้นผู้เป็นมารดาได้พลังพูดไป ลูกคนที่หนึ่งงดงามเหมือนดังดวงบุลัน มันคงวับวาวด้วยแววในตาใสกระจ่าง ลูกอีกผู้หนึ่งยิ้มเยือนเหมือนดังดวงตะวัน ทั้งหนุ่มละมุนเช่นยามอรุณรุ่งทอแสง ดุจดวงใจ แห่งมารดา ฝากบนฟ้าอำพรนภาสาบเถิดนาสุริยันจันทราเอ๋ย